แม่ปวดท้อง แม่ร้องคราง จะหาใคร มาหนุนหลัง ไม่เห็นมี แม่ปวดใจไม่ดี ชีวีแม่แทบจะวาย พ่อนาคเอ๋ยจงเห็นใจ พระมารดา หายปวดไปซะแล้ว เมื่อกี้นี้ปวดถ่วงมาครับแต่ว่าตอนนี้หายปวดไปซะแล้ว ปวดท้องครั้งแรกเขาเรียกว่าปวดเตือนก่อนครับยังไม่ถึงเวลาคลอด ถ้าหากว่าจะให้คลอดนั้นต้องถามคุณพ่อของพ่อนาคก่อนเดี๋ยวหมอจะกล่าวผิดนะครับ คุณพ่อ วันที่คุณแม่ปวดท้องจะคลอดพ่อนาค คุณพ่อไปตามหมอตำแยมาทำคลอดที่บ้านหรือว่าพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลแล้ว โอ้โรงพยาบาลบอกตอบหมอโดยไม่รั้งรอเลยครับเนี่ยไม่ยั้งคิดเลยโรงพยาบาลแล้วนะครับ ถ้าหากก็ไปคลอดโรงพยาบาล ต้องเสียค่าน้ำมันรถไปซะแล้ว อ๋อ มีรถเองแล้วมีปั๊มเองไหม ปั๊มน้ำมันมี เองไหม มีรถแล้วก็ต้องไปซื้อน้ำมันว่างั้นนะครับเนี่ย แกล้งนะครับฉะนั้นแล้วคุณพ่อก็ไปถอยรถออกจากอู่ประคองคุณแม่ขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลนะในวันนั้นพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็จึงเอารถเข็นออกมาพาคุณแม่เข้าไปในห้องคลอด แม่ของพ่อนาคก็ไปนอนกัดฟันปวดท้องอยู่ในห้องคลอดตามลำพังเพียงคนเดียวคุณพ่อของพ่อนาคที่ไปด้วยนะพยาบาลบอกว่ารออยู่ที่หน้าห้องคลอดไม่ให้เข้าไปอยู่ในห้องคลอดด้วยหรอกนะคุณพ่อของพ่อนาคก็ไปเดินเวียนไปวนมาอยู่ที่หน้าห้องคลอด กระวนกระวายใจเอ๊คลอดหรือยังนอเข้าไปตั้งนานแล้วคลอดหรือยังหนอนี่แหละนะสำหรับคุณแม่ของพ่อนาคนะสงสารแท้ๆนอนกัดฟันกรอดกรอดจะรอดหรือไม่รอดหนอ ลำลึกนึกถึงพระบิดาพระมารดาครูบาอาจารย์นี่แหละนะลูกผู้หญิงนะ ปวดท้องคลอดลูกนั่นแหละคือศึกของลูกผู้หญิงครับ ไม่มีใครที่จะมาช่วยคุณแม่เจ็บปวดได้เลยในวันนั้น เขาบอกว่าลูกผู้หญิงปวดท้องคลอดลูกนะเขาบอกว่าคล้ายๆฟ้ากับดินจะจดกันเลยหน้าเอ๋ยหมอก็เป็นผู้ชายไม่รู้รสความเจ็บปวดท้องที่คุณแม่คลอดลูกนะหน้าหนาแต่ว่าผมเคยถามแม่ผมมานะเพราะผมจะเอามาสอนหน้าผมเคยไปถามคุณแม่ว่าคุณแม่คุณแม่เวลาคลอดผมคลอดยากไหมแล้วลูกกับแม่แม่ของผมนะหน้าตอบผมมาน้ำตาไหลออกมาเลยลูกแม่แทบเอาชีวิตไม่รอดคล้ายๆฟ้ากับดินจะจดกันเนี่ยนะหมอจึงจำคำคุณแม่ของผมนั้นมากล่าวให้น่าฟังว่าแม่เจ็บคนเดียวปวดคนเดียวไม่มีใครเลยนะนาที่จะมาช่วยคุณแม่เจ็บปวดได้แล้วก็คลอดรุ่นหมอนะรุ่นหมอคลอดที่บ้านอาศัยหมอตำแยทำคลอดที่บ้านนะครับ ฉะนั้นนะสมัยก่อนจึงได้มีการลูกตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มีตายคนเดียวไม่พอดึงชีวิตของคุณแม่ตายตามกันไปที่เขาเรียกว่าตายท้องกลมนะสมัยก่อนนู้นครับสมัยนี้ไม่มีแล้วครับสมัยนี้ถ้าว่าใครคลอดลูกยากๆสิครับอนุญาตให้นายแพทย์ผ่าตัดลูกออกมาเลยนะครับลูกสมัยนี้ปลอดภัย 100% เลยนะไม่คลอดไม่ตายเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนคลอดไม่ได้นะ ลูกตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มีดังที่หมอกล่าวตายคนเดียวไม่พอดึงชีวิตของคุณแม่ตายตามกันไปที่เขาเรียกว่าตายท้องกลมนะนาคนา แต่ว่าหมอจึงย้ำว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วนะครับให้นายแพทย์ผ่าตัดเอาลูกออกเสียแล้วสมัยนี้จงสงสารคุณแม่กันนะแม้แต่คุณแม่ของเราจะผ่าตัดเอาลูกออกก็ดีเถอะ แม่ก็ต้องเจ็บแผลนะนาคนา เจ็บคนเดียวปวดคนเดียวจงสงสารคุณแม่ให้มากๆนะนาคเอ๋ย พระมารดา ปวดท้อง ปวดท้องร้องครวญครางจะหา ใคร มาหนุนหลัง ในครั้ง นี้
เอาสร้างหนังได้เป็นเรื่องนะไอโฟนอ่ะ ไอโฟนสร้างหนังได้เป็นเรื่องนะ
ต้องอาศัยบุญนะ มีบุญคลอดง่ายไม่มีบุญคลอดยากครับ แม่ปวดท้องทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ใจ ไม่ดี แม่แทบจะวายชี วี นาง ชาย ฟังแล้วจงเห็นใจคุณแม่นะ แม่ของพ่อนาคก็จะเป็นคนมีลมครับ เมื่อทารกกลับหัวลงมาคุณแม่มีลมเบ่งแสดงว่าคลอดง่ายนะนาคนะ พอได้เลิกงามยามปลอด ยามปลอดแม่คลอดลูกยา เห็นเป็นชายโสภา น่ารักเสียพี่กระไร ทารกกลับหัวลงมาคุณแม่มีลมเบ่งนั่นแหละนะแสดงว่าคลอดง่ายนะนาคเอ๋ย จงสงสารคุณแม่พอได้เลิกงามยามปลอดตัวพ่อนาคกลับหัวลงมาคุณแม่มีลมเบ่งพอได้เลิกงามยามปลอดแล้ว พ่อนาคก็จึงคลอดกันออกมา เอา